แล้วก็ไม่ต้องเป็นกังวลว่าถ้าเกิดว่าสมัครสมาชิกอยู่ที่นี่แล้วจะไปทำที่อื่นไม่ได้
ค่ะ
สามารถไปทำสาขาอื่นได้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับตอนนี้มี
ใช่
60 สาขาแล้วใช่ไหมที่ได้ยินข่าวมา
เอ้ย 22ค่ะ22 22ก่อน
อ๋อ 22 สาขาแต่ในอนาคตมาเนี่ย
22 ก่อนใช่
77 สาขา
เอ้ย ไม่เกิน30พอ
ฮะ
ไม่เกิน30
ไม่เกิน 30
ไม่เกิน30พอใช่อืม
อืม ทำไมอ่ะ
22 นี่ก็เยอะแล้วนะ
เยอะมากๆนี่คือเครื่องการันตีว่า
เยอะมากแล้ว ค่ะ
ลูกค้าของยูเรนัสคลินิกไว้วางใจ เราถึงได้เปิดหลายสาขาขนาดนี้นะครับผมอยากจะเสิร์ฟให้ทุกคนได้สามารถเข้ามาดูแลสุขภาพทั้งร่างกายแล้วก็ใบหน้าของคุณ
อืม ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
ได้สะดวกสบาย
รวมถึงวันนี้เรามีการบริการการตรวจผิวหน้าด้วยใช้เวลาแป๊บเดียวจริงๆค่ะ1 นาทีกับเครื่องจานัสโปรนะคะเดี๋ยวให้คุณเข้มเชิญชวนให้มาตรวจผิวหน้า
อย่าบอกนะว่าฟรี
ฟรี ฟรีปกติหลักพันวันนี้ฟรีค่ะ
ฟรีเลย
อืม
ให้กับพี่น้องชาวอมตะนคร
ค่ะ
ได้มาลองทดสอบแล้วก็มาดูว่า ใบหน้าของเราอยากจะ
มีปัญหาอะไร
มีปัญหาอะไรอยากจะแก้ไขตรงไหนนะครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมหรือว่าใครที่อยากจะมานวดหน้านะครับผมด้วย
ค่ะ
คูเซล
ฟูเซลค่ะ
ก็สามารถเข้ามา
เครื่องนี้ได้
นวดได้มาทดลองได้ก่อนที่คุณจะตัดสินใจเพราะว่าเราจะไม่บังคับ
อืม